คลิปนี้นกจะมาปักชำโอพันเทีย ซานตาริต้า ปักชำง่ายๆ ได้ต้นใหม่ฟรีๆ ทำอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ โอพันเทีย ซานตาริต้า ก็เป็นอีกหนึ่งโอพันเทียที่ได้รับความนิยมในบ้านเราตอนนี้ค่ะ ลักษณะเด่นของโอพันเทียสายพันธุ์นี้ก็คือว่ามีแผดหรือใบที่หนาค่ะ และก็ใบของเขาจะออกสีม่วงๆนะคะ ยิ่งอากาศหนาวสีม่วงก็จะยิ่งเข้มค่ะ ถ้าในช่วงฤดูฝนหรือฤดูร้อน ใบของเขาเนี่ยก็ยังเป็นสีเขียวอยู่นะคะ ถ้าเข้าช่วงฤดูหนาวเนี่ยจะเริ่มมีสีม่วงแซมขึ้นมาค่ะ ในต่างประเทศ ประเทศที่มีอากาศเย็นๆนะคะ ก็จะเห็นความเป็นสีม่วงของเขาได้ชัดเจนค่ะ การเจริญเติบโตนะคะ เขาก็จะแตกใบออกตรงตุ่มหนามด้านบนส่วนมากนะคะ ออกเหมือนกับหูมิกกี้เมาส์ค่ะ การออกดอกก็จะใช้เวลานานสักหน่อย แต่ผู้ที่เลี้ยงเนี่ยเขาจะนิยมดูใบทรงใบทรงต้นค่ะ บางต้นนะคะ ที่ใบต้นหรือว่าต้นแรกของเขาเนี่ยอาจจะมีคราบสีน้ำตาลบ้าง นั่นเป็นสาเหตุของใบที่มีอายุนาน เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องตกใจ ส่วนการขยายพันธุ์นิยมขยายพันธุ์โดยการชำนะคะ แต่ว่าสามารถขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดก็ได้ แต่นั่นก็ต้องรอให้มีเมล็ดค่ะ เราสามารถตัดนะคะ ใบที่ขึ้นมาใหม่เพื่อนำไปชำได้เลย ควรจะลองด้วยกระดาษก่อน หรือว่าใครมีถุงมือกันหนามก็ใช้ได้นะคะ เพราะว่าสายพันธุ์นี้หนามก็ตำมือได้นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดสามารถใช้กรรไกรตัดกิ่งได้ หรือจะเป็นมีดที่คมๆสักหน่อยได้ วันนี้เราจะได้ต้นเพิ่มมาอีก 4 ต้นค่ะ ตัดให้หมดไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวใบใหม่เขาก็จะแตกขึ้นมาอีก จนกว่าเราจะพอใจในจำนวนที่เราได้ ค่อยปล่อยแล้วก็เลี้ยงให้โตไปนะคะ ซื้อเพียงแค่ต้นเดียว ครั้งต่อไปถ้าเราอยากให้มีเพิ่มเยอะๆก็รอขยายได้เลยนะคะ ผึ่งแผลให้แห้งสัก 2-3 วัน กระถางเป็นกระถางที่มีรูระบายน้ำ รองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับ จากนั้นก็ใส่ดินปลูกแคคตัสลงไปได้เลย อันนี้นกใส่หินภูเขาไฟเพื่อกันเวลาที่ดินปลูกไหลลงสู่ก้นกระถางนะคะ จะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ไม่ต้องใช้ทั้งสองชนิดก็ได้นะคะ ตอนนั้นใส่ดินปลูกลงไปค่ะ ควรเป็นดินปลูกแคคตัสค่ะ เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มชำนะคะ อย่าเพิ่งให้เป็นดินที่มีความแข็งมากเกินไป ดินปลูกแคคตัสเป็นดินที่ระบายน้ำได้เร็วนะคะ โปร่ง จากนั้นใส่ซาเกิลจี กันเพลี้ย กันแมลงค่ะ โอพันเทียทุกสายพันธุ์ส่วนมากเพลี้ยหอยจะชอบ เพราะฉะนั้นใส่ป้องกันไว้ก่อน จากนั้นก็ใส่ปุ๋ยลงไปเป็นปุ๋ยออสโมโคสค่ะ เกลี่ยๆให้เข้ากันนิดนึง แล้วเราก็จะนำมาปักชำได้เลย การจับต้องระมัดระวัง ถ้าไม่มีถุงมือ ก็ต้องใช้กระดาษรองอย่างนกนะคะ ใครมีถุงมือดีมากๆเลยค่ะ จับแบบนี้นะคะ ปักลงไปได้เลย ให้ใบของเขาจมลงไป 1 ใน 4 ส่วนของใบทั้งหมดค่ะ หมายความว่าถ้าแบ่งเป็น 4 ส่วนเนี่ยให้จมลงไป 1 ส่วน จากนั้นก็จัดแต่งให้อยู่ตรงกลาง โรยด้วยหินพยุงลำต้น เพราะว่าต้นเขายังไม่มีรากนะคะ มีหินก็จะช่วยพยุงให้เขาอยู่ตรงกลาง เวลารดน้ำต้นจะได้ไม่ล้มลงไป แล้วก็ดินปลูกจะได้ไม่กระเด็นออกนะคะ ปลูกเสร็จแล้วสามารถรดน้ำได้ทันที แต่ว่ารดทีละน้อยๆก่อน แดดก็เป็นแดดรำไรไปก่อนนะคะช่วงนี้ รดน้ำไม่ต้องรดชุ่มทั้งกระถาง เอาแค่เปียกช่วงหน้าดินพอ 1 เดือนหลังจากการปักชำ รากก็จะเริ่มมาแล้วค่ะ สังเกตว่าต้นที่เราชำไว้เต่งตึง ไม่เหี่ยว ไม่ยุบ ไม่ย่น อันนี้หมายความว่ารากเดินดีแล้วนะคะ ด้านหลังค่ะ มีใบใหม่แตกออกมาจากต้นแม่ที่เราตัดก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับการขยายพันธุ์โอพันเทีย ซานตาริต้า หรือโอพันเทียใบสีม่วง เพื่อนท่านใดที่เลี้ยงโอพันเทียสายพันธุ์ซานตาริต้า สามารถแชร์ในคอมเมนต์ แชร์ประสบการณ์บอกนกได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ